ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับนากอเนาะค่ะ นากอนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นมีความหักเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าเห็น คนอื่นมีคู่ แต่ว่านากอบ่มีนากอกะแนมหวกหน้าหวกหลังเนาะค่ะ นากอก็ได้คิดว่าสิเอาสามีเป็นคู่เนาะค่ะ ความฝันของนกอสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนกอพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะนกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนกอค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนกอค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาหานกอยู่บ้านเนาะค่ะได้ยินมาว่านกนี่ฝันแล้ว เรื่องราวสิเป็นจั่งใดก็ให้นกเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
จ้า
นกฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันว่าตัวเจ้าของในยางมาแต่ไห้แต่หน้าทั้งผู้หัวไกลๆทั้งคุณมันเป็นเถียงหน้าเนาะ
ค่ะ
โคกตัวของตัดมาจากเขื่อนเด้
ค่ะ
โค้งตัดนั่นทงหน้าโค้งมามันนี่มาจากเถียงหน้าพุ่นน่ะตัดเข้าทางมานี่จะไปเฮือนมานี่ทางก็เป็นทางก้อนหินดินแดงเนาะ
ค่ะ
ยางมาบ่ ตะไกลน่ะจนมาสะดุดในจะเข้าเนี่ยไปอยู่ไปเป็นทางแวะคือหม่องเขาหาเห็ดหาหยังหม่องเขาจอดรถหยังน่ะเขาไปยืนอยู่บัดนี้ประมาณว่าเสียงไผหัวน่ะบัดนี้น่ะตอนแรกเขาหัวใส่แซวตัวในป่าน่ะในเรามันบ่เห็นคนเด้ตอนแรกนั่นหึไผหัวใส่ข่อยเนาะบัดนี้เนาะข่อยมาผู้เดียวอยู่ข่อยว่าข่อยหังย่านผี
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ยังอยู่ในความฝันไปมาเพิ่นออกมาให้เมืองมื้อนี้เพิ่นว่า ผู้สาวผู้สาวเพิ่นฮ้องน่ะในความฝันหัวไทยน่ะ
เพิ่นแซว
เออเพิ่นแซ่จากความรักความรักหยังเพิ่นว่านั่น
ค่ะ อืม
ฉันมีเขาฉันกอดกันฉันเป็นมีคู่อะไรว่าเธอไม่มี <laughs> เพิ่นว่าใจจังซั่นน่ะนะ
เพิ่นว่านกอนี่บ่มี
แม่เจ้าบ่มีเจ้าหาคู่เด้อว่าข้อยมีคู่เกาหลีเพิ่นว่าหัวใจ
ค่ะ
เจ้าใช้คู่ของเจ้าว่าเพิ่นว่าน่ะเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
บอกมาเกาหลีข้อยก็ตกใจก็ฮวกหน้าฮวกแล้วข้อยย้านข้อยอยากอายข้อยสิให้นี่
อืม
ยังขายหน้าขายหยังก็พอเป็นนั่นน่ะฮวกหน้าฮวกหลังเด้มันแนมไปเห็นเพิ่นยืนกอดกันโอ้เพิ่นก็มีความรักเพิ่นกอดกันหลายแท้ในความฝันน่ะในความฝันโตเจ้าของ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ข่อยบ่มีคู่ข่อยว่าเอ้าข่อยเอาพ่อใหญ่ไว้ก็ได้ว่าข่อยว่า
ค่ะ
อืม
ความฝัน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
บ่ออกเลยเด้
บ้านนี้ก็โออาวหาผัว
เออเอาพ่อใหญ่ไว้เป็นครูก็ได้ตัวข่อยว่าแต่ความฝันของเจ้าของเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ยิ้มเด้มันดีใจเด้ข่อยก็มีความรักข่อยก็มีครูคือกันตัวข่อยว่าในความฝันน่ะ
ค่ะ
ก็พ่อใหญ่ไว้เด้ผัวข่อยก็ <laughs> นี่คิดฮอดพ่อใหญ่ไว้ยังหูอยู่เด้
อื มค่ะ
ค่ะ
นี่คิดว่าเจ้าของคิดเห็นหันเห็นฝันเห็นคิดเห็นฮอดพ่อใหญ่ไว้ผัวเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ข่อยบ่อิจฉาเจ้าเด้อว่าในความฝันเจ้ากอดกันครูทางเจ้าเด้อข่อยว่าเออก็กอดกันกอดกันกอดกันอีก ทางเพิ่นกอดกันเพียใส่นำกันกอดกันข้างหน้าแต่คนนึงนี่ก็ผู้หญิงนี่ก็ผู้ชายกอดกันนะ
ค่ะ
กอดกันเดี๋ยวนี้แหละกอดเข้าหากัน
ค่ะ
เออเพิ่นม่วนหลายในความฝันน่ะ
ค่ะ
เห็นจักคู่น่ะกอ
เห็นประมาณ หนึ่งสี่หาคู่นี่แหละสี่หา
สี่ห้าคู่ที่เพิ่นกอดกันแต่ว่าเป็นคู่ชายหญิงเบิดซุคู่
แม่น แม่น ใส่ยิ่งหมดซุคน
แต่ว่าโตน่ะกอเองนี่บ่มีคู่
บ่มีคู่ยืนอยู่ผู้เดียว
บัดนี้ยืนคิดไปคิดมาว่าเจ้าของนี่มีสามีอยู่แล้วก็เลย
แม่น
ดีใจก็เลยมีความสุขขึ้น
แม่น จ้าก็เลยว่าสามีแล้วเป็นครูว่าเจ้าของว่าน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในความฝัน
แต่ว่าในความฝันนั้นสามีนี่ก็บ่ได้อยู่นำ
บัดนี้ บ่ได้อยู่นำอยู่เรือนติล่ะว่าเจ้าของฝันน่ะหนูเว้าในความฝันเนาะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ตัวเจ้าของ
ค่ะ
มันตัวเจ้าของก็คิดบัดนี้หึบ่มีครูใช้จังไดว่าตอนแรกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเจ้าของก็ว่าเออพ่อใหญ่ไหวก็อยู่ผัวเจ้าของเอาพ่อใหญ่ไหวนี่ล่ะข้อยว่าในความฝัน
อืมก็เลยคิดฮอดผัว
ค่ะ
เออคิดฮอดผัวจ้ะ
อยู่เฮือน ค่ะ
กอดได้กอดกันไว้มัน
ฮู้หน้าตาคนบ่ไผ
โอ้ย หูแล้วจำได้แต่เกาหลีเนี่ยกอดกัน
โอ้เพิ่นเป็นเกาหลี
<laughs> ก็ภาษาลาวก็ยัง
คันละก็ฝันเห็นเกาหลีหมานบ่
ฝันมานติล่ะฝันเห็นเกาหลีถือเลขอยู่เลยดิ
อ๋อค่ะ
ที่ก็ฝันเห็นก็ถือเลขสามเทื่อล่ะ
โอ
ฝันเห็น
้ค่ะ
ใน
เกาหลีนี่
เงินนำเด้
ค่ะ
ตะกี้ฝันเกาหลี
ค่ะ
ค่ะ
ในซื้อ10 บาทก็ได้10 บาทติล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เกาหลีฝันเห็นสามเทื่อ
ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ลอตเตอรี่เนาะ
ซื้อสิก็ได้ลอตเตอรี่ติล่ะ
ค่ะ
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 ถือสามเทื่อเด้เนี่ยถือฝันเห็น
ค่ะ
อืมหมานคันฝันเห็นเกาหลีนี่หมาน
เกาหลีเพิ่นเออ แม่นเพิ่นก็มาอีกติล่ะความ
แต่ว่าให้ก็ซื้อ
ค่ะ
ฝันน่ะ
ลอตเตอรี่ไว้นะ
เออ
ค่ะมาเที่ยวนี่กะเกาหลีอีก
มัน เกาหลีอีกจ้ะ
ค่ะ
กอดกันจนห้องใส่จ้ะว่า
โอ
จนเพิ่น้ เฮ้ยเพิ่นว่ามันสิมาทางนี้ทางนี้ฉันกอดกันทนสิหัวแบบนี้เลยเด้
ค่ะ
ฉันมีความสุขฉันมีความรักเพิ่นว่าน่ะเพิ่นเว้าไทยเด้วันนี้แต่
ค่ะ
ค่ะบัดนี้ถ้าให้นกตีตัวเลขจากความฝันนี่นกสิตีตัวใดคะ
เพิ่นเว้า ก็สิตีว่า ก็ความรักเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ความรักจะว่าเจ้าเท่าอีกอยู่จะเป็นครูตัวใดจ้ะว่าคือความตะกี้เนาะ
ค่ะ
ตะกี้มันตัวใดจ้ะว่า
แล้วก็สิตีเป็นตัวใดมักตัวใดงวดนี้
มันความรักมันก็จะเป็น เขา สี่บ่จ้ะว่าสี่หรือหกหรือหกบ่หรือสี่หกเนาะ
เอาหน้ากอแปรสั่วกลัวเพราะว่าหน้ากอแปรไปจังไดหน้ากอกะ
เคย
เคยเข้าเนาะ
เข้าเนาะค่ะ
เออ มันจะเป็น คันความรักก็สี่เนาะ 41เนาะ
ค่ะ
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 41กับ61เนาะ
ค่ะ41กับ
จะว่าบ่
ค่ะ
61
แม่น41 กับ
ค่ะ
สามตัวเด้นก
61 แต่สามตัวนี่ มันสามตัวมันจะเป็นตัวใดก็คน ก็หาเนาะ
ค่ะ
คันความรักนี่ก็สี่เนาะ
ค่ะ
461 465แหล้วเนาะสามตัวเนาะ
461 465
461 465ค่ะท่านผู้ชม
465 แม่น
อืม
นะกอเพิ่นก็สิแปรแปดฟังงูเนาะ
แม่น อ่า มันนี่ในความรัก
ค่ะ
ค่ะ
กันก็เป็นสี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คันคนคนหนึ่งก็เป็น 41เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคนกอดกันก็เป็นหกเป็นหาเนาะคนเนาะคน
ค่ะ
ค่ะ
กอดกันก็เป็นหกเนาะ จะว่าบ่
ค่ะ
คือความฝันความรักที่61เนาะ
แต่ว่าค่ะแต่ว่านักกอนี่ ว่าคือฮอดผัวผัวนี่อายุจักปี
ผัวนี่ พ่อใหญ่ไหว70 71นี่ล่ะ
71 ปี
70 71
ค่ะ
เพราะแม่ก้อย47น่ะเนาะมันเป็นครูสองคนเนาะ
อืม
ค่ะ
กับพ่อใหญ่ไหวเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็สิเป็นคันว่าเป็นครูก็สิเป็น2 2 2 2 7เนาะ27บ่จ้ะว่าพ่อใหญ่ไหวนี่7 27โตคนนี่ก็สองคนเนาะพ่อไหวกับแม่กอกกับพ่อใหญ่ไหวกับอายุพ่อใหญ่ไหว
ค่ะ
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 อายุไหวก็70น่ะ
ค่ะ
ก็สิเป็น จะว่าจะเป็นตัวใดจะว่า
อายุนะกอดิ
อายุแล้วก็47
47 ปีค่ะ
47เนาะ
คนสอบพ่อใหญ่ไหวกับผู้หนึ่งมันนี่กับข่อยกับผู้หนึ่งเนาะก็เป็นสองอายุ
ค่ะ
ค่ะ
พ่อใหญ่ไหวก็7เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สิเป็น27
27
แม่น
ค่ะ
ค่ะความฝันของน้ากอมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ค่ะ
ก็บ่มีแล้วก็หูเมื่อก็ตื่นเลยนี่แหละ
ค่ะ
ก็ลุกขึ้นเลยจ้ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเนาะนะกอเนาะ
แม่น จ้า
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของนกรเนาะค่ะนกรนี่เพิ่นฝันว่ามีคนกอดกันหลายคู่เนาะค่ะ
ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นคนเกาหลีเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะ461ค่ะ 465 41 61 27อายุสามีเพิ่นกะ70ย่างเข้า71เนาะค่ะ อายุนกกะ47 ปีค่ะ กะ1 มิถุนา2567ค่ะกะให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะ สุกๆมันๆดำๆรวยๆเฮงๆปังๆ ไปกับความฝันของนกรเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ